มาดูผลงานของทางร้านครับ คันนี้เป็นเวฟร้อยยี่สิบห้า S หัวเถิก มาดูกันครับ คันนี้มาทำอะไรครับ คันนี้มาติดตั้งระบบล้อแม็กแล้วก็ดิสเบรกหน้าหลังครับ รถเดิมคันนี้เนี่ยไม่มีดิสเบรกนะ เป็นรุ่นดำแล้วก็มา มามาติดตั้งระบบใหม่มาดูรถกันครับ นี่โดยรวมประมาณนี้ครับ อย่างแรกเลยเนี่ยก็คือตัวล้อแม็กเนี่ยจะเป็นของ แอล เอส หนึ่งสองห้านะครับ ตัวเก่าเป็นแม็กหกก้าน นี่ลายเต็มแล้วก็เป็นแม็กหน้ากว้างนะครับ หน้าหลัง นี่แล้วก็เปลี่ยนจากจานเดิมของ แอล เอส เนี่ยเป็นจานโซนิกนะครับ แล้วก็ปั๊มพี เอฟ ร้อยยี่สิบห้าเปลี่ยนกระบอกใหม่เป็นดิสนะครับ ที่สำคัญคือลูกค้าต้องการแบบแนวเรียบๆเนียนๆเน้นใช้งานชีวิตประจำวันคือเป็นแนวสไตล์แบบออก touring หน่อยๆกึ่ง racing ด้วย ก็เปลี่ยนยางหน้านะครับใส่ลายแบ็คแหลกนะทีนี้ก็เป็นปั๊มเดิมแท้นะครับไล่น็อตให้เรียบร้อยกระบอกเดิมนี่มาดูข้างบนนะครับนี่หน้ากากเดิม นะหน้ากากเดิมแล้วก็มีการปาด วางปั๊มแล้วก็ใส่ขอบยางให้มันดูเรียบเนียนมากขึ้นนะ คันนี้มีซ่อมไม้ซ่อมเกวัดเกเรือนไม้ด้วยนะครับ แล้วก็เปลี่ยนสวิตช์ก็คือซ่อมบำรุงอ่ะเป็นสวิตช์ตัวเดิมนะครับ แล้วก็มามาดูเรื่องของดิสหลังครับ เนี่ยแม็ก แอล เอส ครับแม็ก แอล เอส แล้วก็มีเปลี่ยนยางแบ็คแหลกข้างหลังนี่เบอร์เป็นเบอร์สองเจ็ดห้านะครับสองเจ็ดห้าอันนี้ปั๊มโซนิกเดิมเป็นงานเป็นงานเทียบนะครับ แล้วก็มีวางดิสมีวางอะไรเนี่ยวางจานเรียบร้อยนะครับ แล้วก็มีตัวนี้ครับมาดูมาดูงานของขาดาม ตัวนี้ก็เชื่อมเพิ่มตัวขาดาม แล้วก็เพิ่มตัวปั๊มเนี่ยนะมาดูตัวปั๊มกระทุ้งครับงานเนียบๆเรียบๆโอ้โหเนียนๆเลยครับ นี่มาดูองศาในการเบรกนะครับ องศาในการเบรกเนี่ยค่อนข้างเป๊ะมาก นะ ประมาณนี้นะครับเนียนๆเลย นี่ตัวล้อก็จะนี่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มาดูฝั่งนี้มีการเปลี่ยนโซ่สเตอร์ด้วย นี่นะไล่คลีนให้เรียบร้อย ในส่วนนะแล้วก็มาดูฐานล้อตัวหลังฮะมาดูฐานล้อนะครับ นี่ฐานล้อมองจากด้านหลังเนี่ยคือตรงเป๊ะ ครับเพิ่มเติมด้านหน้าครับเพิ่มเติมด้านหน้า นี่ด้านหน้าก็จะมีพิเศษในส่วนของบูทล้อครับ บูทล้อตัวนี้เนี่ยคือเรากลึงขึ้นมาพิเศษนะครับนี่ มีการปรับแต่งนิดหน่อยเป็นบูทถ้วยเลยเพราะว่าตัวนี้เป็นตัวดิจิตอลอยู่แล้วครับแล้วก็มาดูศูนย์ล้อครับนี่ มาดูในศูนย์ข้างหน้านะครับ อันนี้เอศูนย์ล้อระหว่างล้อหน้ากับล้อหลังนี่ตรงเป๊ะเลย เดี๋ยวผมจะเอารถข้างๆลงมาดูแล้วกันว่าเป็นไง ข้างๆอาจจะอาจจะสูงไปนิดนึง รถรวมประมาณนี้เลย นะอันนี้คือโช้คเดิม นี่นะประมาณนี้นะ คือออกแนว racing โยหน่อยนะ โอเคคันนี้ก็ ส่วนหนึ่งเนี่ยก็คือลูกค้าเนี่ยมีของอยู่แล้วนะครับส่วนหนึ่งลูกค้ามีของอยู่แล้ว แล้วก็ ให้เราเนี่ยเป็นเป็นคนช่วยติดตั้งให้ ก็รถก็จะออกมาเนียนๆประมาณนี้ครับ ใครสนใจจะเอาอะไรมาติดตั้งที่ร้านเนี่ยเราพร้อมจบให้ทุกแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถอะไรก็ตามก็เอาของแล้วก็รถมาสอบถามราคากับเวลาให้เราก่อนได้ ครับตามนี้เลยส่งงานเวฟร้อยยี่สิบห้า เอส หัวเถิกติดตั้งระบบ ล้อแม็ก แอล เอส พร้อมระบบเบรกหน้าหลังดิสเบรกด้วย โอเคตามนี้เลยครับ